สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับตอนนี้ตะวันออกกลางนี่ร้อนแรงนะครับหลังจากที่นะครับทางอิหร่านนะส่งฝูงโดรนแล้วขีปนาวุธต่างๆเนี่ยโจมตีไปที่อิสราเอลนะและอิสราเอลก็สาบานปฏิญาณที่จะเอาคืนกับอิหร่านนะครับ แต่จะเอาคืนที่ไหนนะเอาคืนที่แผ่นดินอิหร่านเลยไหมเพื่อสมศักดิ์ศรีหรือว่าจะเอาคืนในบรรดาตัวแทนนะครับของอิหร่านในจุดต่างๆหรือจะถล่มสถานกงสุลซ้ำอีกนะครับก็ติดตามดูกันต่อนะครับวันนี้ดูข่าวแปลจากประเทศชิ้นนี้กัน อิหร่านปะทะอิสราเอลยกที่2 IRGC นาวีอิหร่านแล้วก็กองทัพอากาศกำลังเตรียมตัวสำหรับการโจมตีอย่างไร บรรดาที่ตั้งของ IRGC ได้ถูกอพยพกองทัพอากาศและนาวีอิหร่านอยู่บนการตื่นตัวอิสราเอลนะครับอาจจะสามารถตั้งเป้าหมายบรรดาเป้าหมายทางการทหารต่างๆที่เชื่อมโยงอิหร่านในการโต้ตอบเอาคืนตามรายงานตะวันออกกลางบนขอบเหวขณะที่อิสราเอลปฏิญาณสาบานล้างแค้นสำหรับการโจมตีสุดสัปดาห์อิหร่านได้ถูกรายงานนะครับว่ากำลังเตรียมรับมือสำหรับการโจมตีอีกครั้งโดยอิสราเอลในการโต้ตอบต่อการโจมตีในวันที่ 13 เมษายน พัฒนาการนี้นะครับได้ถูกรายงานโดย Wall Street Journal อ้างถึงบรรดาเจ้าหน้าที่ของซีเรียและอิหร่านตามข้อมูลของ Wall Street Journal อิหร่านกำลังเตรียมพร้อมกองทัพอากาศของพวกเขาที่จะขัดขวางการโจมตีที่อาจเป็นไปได้นะครับของอิสราเอล ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ IRGC ได้ถูกรายงานว่ากำลังเรียกบรรดาที่ปรึกษาทางการทหารระดับสูงของพวกเขานะครับกลับมาจากซีเรีย นะครับรายงานกล่าวอ้างว่านะครับ IRGC และ Hezbollah กำลังลดการปรากฏตัวนะครับของบรรดาเจ้าหน้าที่อาวุโสของพวกเขาในซีเรีย บุคลากรในระดับกลางในทางตรงกันข้ามนะกำลังโยกย้าย นะครับออกจากบรรดาตำแหน่งที่ตั้งดั้งเดิมต่างๆนาวีอิหร่านได้ถูกรายงานว่ากำลังจัดวางออกไปที่จะปกป้องบรรดาเรือพาณิชย์ของอิหร่านในทะเลแดง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่เชื่อมโยงกับอิหร่านในซีเรียเป็นบรรดาเป้าหมายที่ดูเหมือนนะครับเป็นไปได้สูงสุดของการโจมตีทางอากาศของอิสราเอล Wall Street Journal รายงานบรรดาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่เชื่อมโยงอิหร่านในซีเรียปล่อยให้อิสราเอลนะครับที่จะตอบโต้โดยปราศจากการเผชิญหน้าโดยตรง อิสราเอลสาบานปฏิญาณการโต้ตอบเอาคืนอิหร่านนะครับได้เริ่มการโจมตีโดยตรงเป็นครั้งแรกของพวกเขาต่ออิสราเอลในช่วงรอยต่อของคืนวันที่ 13-14 เมษายน กองกำลังปกครองนะครับIRGC ของอิหร่านนะได้ยิงบรรดาโดรนและขีปนาวุธต่างๆมากกว่า 150 ลูก มุ่งสู่นะครับอิสราเอลตลอดช่วงสุดสัปดาห์ อิสราเอลนะครับได้ปฏิญาณสาบานการตอบโต้เอาคืนต่ออิหร่าน จุดประกายบรรดาความหวาดกลัวของหนึ่งความขัดแย้งที่ขยายวงกว้างขึ้นในตะวันออกกลาง อย่างไรก็ตามนะครับสหรัฐและเหล่าพันธมิตรอื่นๆของอิสราเอลได้ให้คำแนะนำเนทันยาฮูต่อการโจมตีโต้ตอบเอาคืนใดๆจนกระทั่งบัดนี้นะครับบรรดาเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลยังไม่ได้ ให้คำวิพากษ์วิจารณ์ต่อนะธรรมชาติของการโต้ตอบเอาคืนที่อาจเป็นไปได้นั้นเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาทั้งหลายนะให้ความมั่นใจอีกครั้งว่าการโต้ตอบนั้นอาจจะไม่เป็นอันตรายนะครับต่อความมั่นคงของสหรัฐและสหภาพยุโรปเตหะรานในทางตรงกันข้ามนะครับได้เตือนอิสราเอลต่อการดำเนินการนะที่จะบรรลุบรรดาการโจมตีโต้ตอบเอาคืนใดๆนะครับบันข่าวแปลต่างประเทศจีนนี้นะครับ ก็แสดงมาให้เห็นนะครับว่าขณะนี้อิหร่านเตรียมรับมือนะครับการโจมตีโต้ตอบเอาคืนของทางด้านอิสราเอลแต่ถามว่าจะมาตรงจุดไหนที่ผมก็เล่าให้ฟังนะครับถ้าแบบสมน้ำสมเนื้อสมศักดิ์ศรีนะของมหาอำนาจตะวันออกกลางอย่างอิสราเอลเนี่ย ต้องโจมตีตรงนะใส่แผ่นดินอิหร่านเลยนะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยอาจจะไปโจมตีบรรดาตัวแทนสิ่งอำนวยความสะดวกนะที่ตั้งทางการทหารของ IRGC นอกอิหร่านหรือจะไปโดนสถานทูตอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ดูเหมือนนะเพื่อต้องการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงเนี่ยซึ่งมันก็ทำให้ดูการโจมตีที่มันไม่สมศักดิ์ศรีนะถ้าโจมตีสมศักดิ์ศรีเนี่ยต้องโจมตีใส่แผ่นดินอิหร่านเลยนะติดตามสถานการณ์ดูนะครับเพราะว่าบรรดาตะวันตกให้คำแนะนำนะว่ายับยั้งชั่งใจนะอย่าไปเอาคืนเลยนะจบกันแค่นี้เถอะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ